เวียดนามมันพึ่งจีนมหาศาลอ่ะทะเลาะกับจีนทำไมอ่ะถ้ามันทะเลาะกับจีนก็ฆ่าตัวตายสิจริงไหมเขาปิดด่านเมื่อไหร่นี่เวียดนามเจ๊งทั้งประเทศอ่ะ คือการเศรษฐกิจมันดีมากอ่ะเพราะว่าจีนเวียดนามนี่ค้าขายกันตั้ง500,000 ล้านดอลลาร์เนาะสูงที่สุดในบรรดาชาติอาเซียนทั้งหมดแหละ สหรัฐไปทิ้งระเบิดตอนสงครามเวียดนามอ่ะทำร้ายประเทศเวียดนามตายไปเป็นล้านหลายล้านอ่ะ ตอนนี้ยังมาเยี่ยมเยียนนะไม่รู้เป็นรักกันตรงไหนเหมือนกันนะไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มองโกรบกับประเทศเวียดนามโดย700 ปีก่อนเนี่ยตีพม่าด้วยนะแต่เชื่อไหมว่ามองโกแพ้เวียดนามอันนี้เป็นโจทย์ข้อใหญ่มากเลยที่คนในโลกนี้ไม่ค่อยรู้ก็เลยทำให้เวียดนามเริ่มเป็นอิสระจากจีนตั้งแต่สมัยมองโกเป็นต้นมาแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะอยู่ในการปกครองของจีนมาพันกว่าปี แล้วที่สำคัญที่สุดคือ 1985 เนี่ยมีเขาเรียกว่าสงครามสั่งสอนเวียดนาม และสาเหตุของสงครามก็คือการที่สหภาพโซเวียตนะมาแทรกแซงในการที่จะมาดูแลเวียดนามแล้วก็สหภาพโซเวียตแตกคอกับเติ้งเสี่ยวผิงนะเพราะว่าไปถือหางเวียดนามแล้วก็ให้เวียดนามนี่แหละไล่คนจีนออกมาจากประเทศเวียดนามเต็มไปหมดเลย แล้วก็ไปลุกล้ำไปขัดแย้งกันที่ชายแดนมากเลยแล้วก็ประกอบกับกองทัพเวียดนาม 300,000 คนเนี่ยมาอยู่ที่ชายแดนไทยเนาะตั้งป้อมไว้แล้วประกาศว่า จะบุกกรุงเทพภายใน3 วันและจะยึดประเทศไทยภายใน3 อาทิตย์ เป็นพลเอกชวลิตจงใจยุทธเนาะนั่นน่าจะเป็นยศอะไรก็ไม่รู้ก็โดนส่งตัวไปที่ปักกิ่งไปนั่งคุยคุยเสร็จแล้วก็ขอให้ประเทศจีนช่วย ประเทศจีนก็ถือโอกาส ช่วยไทยนะ ช่วยตัวเองด้วยแล้วก็สั่งสอนเวียดนามมาหน่อยเขาบอกว่าเติ้งเสี่ยวผิงต้องการให้ทหารเข้าไปรบเพราะไม่ได้รบนานละคลังแสงเนี่ยมันจะหมดอายุแล้วเอาไปใช้ให้หมดนะ <chuckles> แล้ว 150,000 คนที่เข้าไปเนี่ยตายอย่างน้อย 50,000 ไทยก็ปลอดภัยจากการเป็นคอมมิวนิสต์ไม่งั้นไทยก็คงโดนเวียดนามยึดไปแล้วล่ะ จะเจาะลึกตรงไหนดีถ้าพูดเล่าประวัติศาสตร์ชั่วโมงนึงก็
เราจะมา <chuckles> นามิจะถามว่าเรื่องของจีนกับเวียดนามเนี่ยค่ะมันมีทั้งความสัมพันธ์ทั้งก็ดีแล้วก็ไม่ดีด้วย
ตรงไหนดี
มันมี เรื่องของสงครามในอดีตอะค่ะระหว่างจีนกับเวียดนามนั้นอะ มาจากสาเหตุอะไรคะที่จะถามคุณธานีแล้วก็ไอ้ช่วงเวลาความสัมพันธ์ของสองประเทศเนี้ยช่วงเวลาไหนที่มันเริ่มแบบกลับมาดีกันแล้วอะค่ะ
จริงๆคนเวียดนามเนี่ยอยู่ในการครอบงำของจีนเป็นพันๆปีเนาะโดยเฉพาะราชวงศ์หลังๆเนี่ย ก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการแยกตัวออกมาตั้งแต่สมัยมองโกเนาะ มองโกรบกับประเทศเวียดนามโดย700ปีก่อนเนี่ยเขาสามารถเข้ามาตีมองเวียดนามด้วยนะตีพม่าด้วยนะแต่เชื่อไหมว่ามองโกแพ้เวียดนามอันนี้เป็นโจทย์ข้อใหญ่มากเลยที่คนในโลกนี้ไม่ค่อยรู้ สหรัฐแพ้เวียดนาม นะฮะก็ไม่มีใครรู้ในก็รู้อยู่แล้วเรื่องนี้แต่ว่าไม่มีใครรู้เลยว่ามองโกแพ้เวียดนามตีเวียดนามไม่ได้ นะฮะอันนี้เป็น700ปีก่อนก็เลยทำให้ เวียดนามเริ่มเป็นอิสระจากจีนตั้งแต่สมัยมองโกเป็นต้นมาที่เป็นเห็นชัดแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะอยู่ในการปกครองของจีนมาพันกว่าปี นั้นการที่มีวัฒนธรรมมีประเพณีที่คล้ายจีนไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนเวียดนามยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คนจีนนะฮะมันยังไม่โดนกลืนชาติเหมือนกับทางกวางตุ้งหรือว่าทางฮกเกี้ยนพวกนี้โดนกลืนชาติไปหมดแล้วแต่ก็ยังมีการเรียกกันว่าเขาเป็นชนชาติอะไรอยู่นะในประเทศจีนเขาจะมีชนชาติอยู่มากมายที่ภาคใต้เนี่ยมีเป็นสิบสิบชนชาติเลยที่ไม่ใช่จีนฮั่น
ค่ะ
อันนี้ประวัติศาสตร์ลึกไปหน่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าจีนฮั่นจริงๆแล้วเนี่ยมากลืนทางใต้เนี่ยเมื่อประมาณสักพันปีก่อนมากลืนลงไปหมดเลยจนกลายเป็นฮั่นหมดแต่ที่กลายเป็นฮั่นหมดทางใต้จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ฮั่นก็คือมียุคกวางสีกวางสีนี่มีชนชาติที่เรียกว่าไม่ใช่ฮั่นมากมายเป็นชนชาติ จ้วงที่มี บุคลิกเหมือนกับคนเวียดนามเดะเลยแต่ว่าพูดภาษาไทยนะฮะฉะนั้นเราจะเห็นว่าชนร้อยเผ่าในทางใต้เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าชนร้อยเผ่า
อืม
จริงๆเยอะจริงๆแล้วไทยก็เป็นหนึ่งในชนร้อยเผ่าที่โดนตีลงมาแล้วก็ชนชาติไทยก็โดนลักษณะเหมือนคล้ายๆเวียดนามนี่แหละแต่ไม่โดนกลืนชาติฉะนั้น แต่เวียดนามโดนกลืนมากกว่าเยอะเลย จนกลายเป็นคนคล้ายๆลักษณะคล้ายๆคนจีนผมไปเวียดนามมา3ครั้งเนาะค่อนข้างน้อยนะก็แต่ได้สัมผัสบางอย่างที่มีวัฒนธรรมจีนอันนี้จริงที่จีนกับเวียดนามมันทะเลาะเบาะแว้งกันมาตลอดปีตลอดชาติเพราะเหตุผลก็คือคนเวียดนามไม่ชอบคนจีน ถามว่าคนจีนชอบเวียดนามไหม คนจีนก็โอเค เหมือนกับคนไทยไม่มีอะไรรู้สึกอะไรก็คือ คบกันได้ไม่มีปัญหา ก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหากันในเรื่องส่วนตัวแต่ที่เกิด ปัญหาจริงๆคือสมัยที่เรียกว่าสมัยที่ 1975 เป็นต้นมาเนาะประมาณ 1975 แล้วก็มาเป็น 1985 นะฮะ แล้วมีช่วงหนึ่งที่วิกฤตที่สุดคือช่วงที่ว่าหลังจากโฮจิมินห์เสียชีวิตแล้วเนี่ยเขามีปัญหากันคือว่าคนรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ย ต่อต้านจีนมากเพราะในประเทศเวียดนามมีคนเชื้อจีนหรือว่าเป็นพ่อค้าเนี่ยประมาณล้านกว่าคน ที่คุมเศรษฐกิจทั้งประเทศจีนประเทศเวียดนามไว้อยู่ พวกนี้เรียกว่าคนที่เป็นชนชั้นพ่อค้าในประเทศเวียดนามเนี่ยคือคนจีนทั้งนั้นเลย นะผมรู้จักคนจีนมากมายในเวียดนามที่เชื้อสาย เวียดนามเนาะแล้วก็เป็นคนจีนเนาะหลายคนเลยยกตัวอย่างให้คนหนึ่งก็ได้ที่ดังๆเนาะก็คือ อินเดียนาโจนที่มีเด็กคนหนึ่งอ่ะที่เป็นคนจีนอ่ะ ที่เป็นเด็กๆที่วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็เป็นเพื่อนอินเดียนาโจนอ่ะคนนั้นอ่ะเป็นคนเวียดนาม แต่เชื่อไหมคนนั้นอ่ะเป็นคนเวียดนามที่พูดเวียดนามไม่ได้ พ่อแม่เขาเป็นกวางตุ้งแล้วอยู่ที่บ้านเขาพูดกวางตุ้งตลอดแล้วเขาก็ย้ายไปอเมริกาตอนเด็กๆพ่อแม่เขาเวียดนามแต่ที่บ้านเขาพูดกวางตุ้งทั้งบ้านเขาพูดเวียดนามไม่ได้แต่เขาเป็นคนอเมริกันเนาะแต่พ่อแม่เขาเป็นเวียดนามเชื้อสายกวางตุ้งอย่างเงี้ยมีมากมายมหาศาลผมก็มีคนรู้จักที่เป็นอย่างนี้มากมายเลยฉะนั้นคนเวียดนามจะเกลียดคนจีนมากเพราะคนจีนไปคุมเศรษฐกิจทั้งเวียดนามเลย
อ๋อ
เขาก็เลยเหมือนที่เมืองไทยแหละเมืองไทยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันก็คือคนเชื้อจีนก็จะมาเป็นพ่อค้าแล้วก็คุมเศรษฐกิจทั้งประเทศนะ ในช่วงหนึ่งคนไทยก็ต่อต้านคนจีนอย่างมหาศาลนะในเรื่องของเชื้อชาติโอ้อินโดนีเซียยิ่งต่อต้านใหญ่เลย มีการรบกันมีการฆ่ากันเป็นตายเป็นล้านเลยในอินโดนีเซีย เวียดนามก็เหมือนกันในช่วงของเวียดนามนี่มีปีที่ว่าเรือมนุษย์เนาะมีคนเวียดนามที่หนีออกมาจากเวียดนามในช่วงสมัยที่ไซง่อนแตกเนี้ย
อืม
ช่วงเดียวกันเลยปี1985ไส้งอนแตกปุ๊บเนี่ยมันเกิดอะไรที่ลักษณะเฮ้ยมันก่อนหน้านั้นหรือเปล่าวะปี1970 1975ผมจำปีไม่ได้ มันมีช่วงหนึ่งครับตนเวียดนามเหนือเนี่ยจะโดนไล่คนจีนออกไปหมด300,000 คนที่เวียดนามไล่ออกไปเลยนะทั้งที่เขาเกิดในเวียดนามนะแต่ว่ามีเชื้อสายจีนเขาไล่กลับไปที่กวางสีหมดเลยพวกนี้ไปตั้งรกรากอยู่ในประเทศจีนเยอะเลยปัจจุบันก็ยังมีเมืองที่เรียกว่าเมืองเวียดนามในกวางสีเพราะเหตุผลก็คือคนจีนที่มีเชื้อสายคนเวียดนามที่มีเชื้อสายจีนโดนไล่ออกไปก็ไปตั้งหลักอยู่ในเวียดนาม อยู่ในเวียดนามตอนเหนือเนาะโดนไล่ออกไปอยู่ที่กวางสีเนาะแล้วก็เลยตั้งเมืองขึ้นมาเมืองหนึ่งที่เรียกว่าเมืองที่คนที่อพยพจากเวียดนามตัวนี้ก็ยังมีอยู่แล้วตอนนี้ดังมากเลยเพราะว่ามันเปิดเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ว่าเป็นวัฒนธรรมเวียดนามในเมืองจีน แล้วก็มีคนเวียดนามใต้สมัยไส้งอนนี่ออกมาตั้งหลายแสนคนนะ ที่หนีเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเยอะมากเลย แล้วคนเวียดนามในประเทศไทยตอนนี้มีเชื้อสายตอนนั้นมีอพยพมาสมัยสงครามเดียนเบียนฟูนี่ 80,000 คนเนี่ย ก็ยังอยู่เป็นคนเชื้อสายเวียดนามทางเหนือนี่มีเยอะเลยคุณจะสังเกตว่าภัตตาคารเวียดนามนี่มีหลายแห่งในเชียงใหม่เพราะมีคนเชื้อสายเวียดนามย้ายอยู่เชียงใหม่อย่างน้อย 30,000 คน อันเนี้ยอีสานมีอีกหลายหมื่นเลยเป็นแสนอะรวมๆแล้วอันนี้เราก็เลยมองว่าที่เขาเกลียดกันเนี่ยแล้วก็ ลบราค่าฟันขัดแย้งกันเนี่ยจริงๆแล้วมันมีประวัติศาสตร์ตรงนี้แหละที่สำคัญที่สุดก็คือโดนไล่ออกมาจากเวียดนาม
ค่ะ
เยอะมากแล้วที่สำคัญที่สุดคือ1985เนี่ยมีการรบกันระหว่างสงครามเขาเรียกว่าสงครามสั่งสอนเวียดนาม อันนี้คงได้ข่าวบ้างมั้งครับคุณนาวนี่คงพอรู้ข่าวบ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ได้ยินค่ะ
ตัวนี้ เรื่องนี้เรื่องใหญ่ และสาเหตุของสงครามก็คือการที่สหภาพโซเวียตนะมาแทรกแซงในการที่จะมาเป็นลูกพี่ใหญ่ในการดูแลเวียดนามแล้วก็สหภาพโซเวียตแตกคอกับเติ้งเสี่ยวผิงนะเติ้งเสี่ยวผิงตอนนั้นก็โมโหมากเพราะว่าไปถือหางเวียดนามแล้วก็ ให้เวียดนามนี่แหละไล่คนจีนออกมาจากประเทศเวียดนามเต็มไปหมดเลยแล้วก็ไปลุกล้ำไปขัดแย้งกันที่ชายแดนมากเลยแล้วก็ประกอบกับกองทัพเวียดนาม 300,000 คนเนี่ยมาอยู่ที่ชายแดนไทยเนาะตั้งป้อมไว้แล้วประกาศว่า จะบุกกรุงเทพ ภายใน3วันและจะยึดประเทศไทยภายใน3อาทิตย์ ประกาศออกมาแบบยิ่งใหญ่มาก ตอนนี้นายพลไม่ใช่นายพลดิ พลเอกเขาเป็นพลเอกชวลิตจงใจยุทธเนาะนั่นน่าจะเป็นยศอะไรก็ไม่รู้ ก็โดนส่งตัวไปที่ปักกิ่งไปนั่งคุยคุยเสร็จแล้วก็ขอให้ประเทศจีนช่วย ประเทศจีนก็ถือโอกาส ช่วยไทยนะ ช่วยตัวเองด้วยแล้วก็สั่งสอนเวียดนามมาหน่อยประชากร เวียดนามตอนนั้นอาจจะมีสักประมาณสัก50 ล้านมั้งตอนนี้อาจจะมี100 ล้านก็ในตอนนั้นเนี่ย จีนส่งทหารเข้าไปทั้งหมด 150,000 คนโดยใช้ทหารที่คุนหมิงทหารที่กวางสี ผมเคยคุยกับทหารที่เข้าไปรบนะเขาบอกว่าโอ้โหทหารจีนตายเยอะมากผมไปนั่งคุยกับคนที่อยู่มณฑลหยุนหนานที่เขาบอกผมเป็นทหารเก่าที่เข้าไปรบในสงครามเวียดนามตอนนั้นผมเห็นคนตายเยอะมากแล้วผมก็รู้ว่าการรบครั้งนี้เนี่ยมันสูญเสียเยอะนะทหารที่ไปตายเนี่ย เขาบอกว่าเติ้งเสี่ยวผิงต้องการให้ทหารเข้าไปรบเพราะไม่ได้รบนานละคลังแสงเนี่ยมันจะหมดอายุแล้วเอาไปใช้ให้หมดนะ <chuckles> แล้ว150,000 คนที่เข้าไปเนี่ยตายอย่างน้อย50,000ผมก็คิดว่าการรบครั้งนั้นเวียดนามก็ตายอย่างน้อย50,000เวียดนามก็ส่งกำลังจากเวียดนามใต้เนี่ยขึ้นกลับขึ้นมาที่ชายแดนจีนเวียดนามแล้วก็ต้านกำลังไว้เนาะ จีนใช้เวลา3 อาทิตย์บุกเข้าไปแล้วก็ไปถึงชายแดนไม่ใช่ชายแดนถึงอีก50 กิโลถึงฮานอย แต่เขารู้ว่าการจะยึดฮานอยได้เนี่ยอาจจะต้องใช้กำลังทหารอีกเยอะแล้วก็สูญเสียกำลังทหารอีกมากเขาก็เลยบอกว่าถอยดีกว่า เขาถอยทัพกลับประเทศจีนแล้วบอกว่า สงครามสั่งสอนได้เรียบร้อยแล้วได้ทำการให้เวียดนามรู้สำนึกแล้วว่าอย่าซ่ามากอย่าซ่ามากรู้ว่าลูกพี่ใหญ่สั่งอะไรก็ทำซะบ้าง ทหารกองทัพที่อยู่ชายแดนไทยก็กลับไปหมด
<chuckles>
ไทยก็ปลอดภัยจากการเป็นคอมมิวนิสต์ไม่งั้นไทยก็คงโดนเวียดนามยึดไปแล้วล่ะ อันนี้คือประวัติศาสตร์ที่จีนเวียดนามโกรธแค้นกันเพราะเรื่องนี้ เล่าให้ฟังครับมีคำถามต่อมาไหมครับจะได้เล่าต่อได้
ค่ะ คำถามต่อไปคือเรารู้มาแล้วว่าทำไมเขาถึงขัดแย้งกันค่ะแล้วตอนไหนคะที่ความสัมพันธ์ของสองประเทศนั้นเริ่มดีขึ้นค่ะระหว่างจีนกับเวียดนามค่ะคุณธานี
มันดีขึ้นมันก็ต้องดีอยู่แล้วครับเพราะว่าเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยผมเคยดูภาพTikTok นะตอนที่ด่านผิงเสียงที่เวียดนามเหนือเนี่ยเปิดนะมันจะมีด่านผิงเสียงที่เรียกว่าด่านค้าขายชายแดนจีนเวียดนามเนี่ยมันเป็นด่านใหญ่มากแล้วผมเคยนั่งรถไฟนะ จากด่านเนี่ยเข้าไปในจีนนะนั่งรถบัสด้วยทดลองหลายหลายวิธีมันมีรถไฟที่วิ่งจากฮานอยหรือรถบัสที่วิ่งจากฮานอยเข้าไปที่หนานหนิงนะที่ประเทศจีนเนี่ยใช้เวลา8 ชั่วโมง ก็มันก็สะดวกมากนะแล้วผมไปที่ด่านผิงเสียงผมก็ตกใจมากเลยประชากรมันเยอะมากเลย แล้วมันเปิดด่านปุ๊บเนี่ยคนประมาณสักเป็นพันข้ามด่านทุกวันข้ามตอนเช้าเปิดปุ๊บคนเป็นพันรออยู่นะแล้วข้ามไปเลยแล้วทุกคนจะเป็นกองทัพรถอ่ะขนของไปขายที่จีน ผมเห็นกองทัพช่วงนั้นเป็นช่วงลิ้นจี่นะโหลิ้นจี่ออกโหทุกคนมีหลังรถจักรยานเขาอะหรือหลังรถมอเตอร์ไซค์เขาอะก็จะมีเข่งลิ้นจี่โอ้โหดีมากเลยเข็นเข้าไปขายในจีน
อืม
มันเป็นประเด็นอย่างนั้นอ่ะคือการเศรษฐกิจมันดีมากอ่ะเพราะว่าจีนเวียดนามนี่ค้าขายกันตั้ง500,000 ล้านดอลลาร์เนาะสูงที่สุด ในบรรดาชาติอาเซียนทั้งหมดแหละคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเวียดนามมันพึ่งจีนมหาศาลอ่ะ
ใช่
มันจะไป ทะเลาะกับจีนทำไมอ่ะถ้ามันทะเลาะกับจีนก็ฆ่าตัวตายสิจริงไหมมันเป็นไปไม่ได้แล้วก็ถ้าเขาปิดด่านเมื่อไหร่นี่เวียดนามเจ๊งทั้งประเทศอ่ะผมก็คิดว่าเวียดนามคิดเป็นคิดตกเนาะไอ้การขัดแย้งในอดีตมันเป็นเรื่องสมัยพรรคคอมมิวนิสต์อ่ะพรรคคอมมิวนิสต์มันสมัยตายมาหมดแล้ว มัน <laughs> ตั้ง40 ปีแล้วฉะนั้นตายเรียบหมดแล้วไม่เหลือแล้วไอ้คนทหารที่รบสมัยก่อน20ตอนนี้ก็60กว่าแล้วเขาก็คงไม่ได้ทำงานแล้วไอ้คนรุ่นใหม่ตอนนี้ เกิดหลังสงครามทั้งนั้นอ่ะ อายุ40อัพนะเกิดหลังสงครามทั้งนั้นอ่ะเฮ้ยไม่รู้หรอกไอ้สงครามมันเป็นยังไงรู้แต่ว่าทำมาค้าขายดีกว่าจะไปรบกันทำไม แค่นี้เรื่องมันจบแล้ว ก็เหมือนสหรัฐอ่ะสหรัฐไปทิ้งระเบิดตอนสงครามเวียดนามอ่ะทำร้ายประเทศเวียดนามตายไปเป็นล้านหลายล้านอ่ะ ตอนนี้ยังมาเยี่ยมเยียนนะครับรักกันอย่างกับ ไม่รู้เป็นรักกันตรงไหนเหมือนกันแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
<chuckles>
นั่นโหดกว่าตั้ง100 เท่านะ สงครามเวียดนามโหดกว่าสงคราม สั่งสอนเวียดนามเป็น100 เท่าเลยนะเขายังกลับมารักกันเลยแล้วจีนเวียดนามทำไมต้องโกรธกัน นะจริงป่ะ มันมีเหตุผลอะไรต้องโกรธกันคุณนามีว่า
มันก็เป็นเรื่องของ มันก็เป็นของช่วงเวลาใช่ไหมคะว่าช่วงเวลาที่ผ่านไป คนมันก็มองถึงเห็นถึงผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจมากกว่าอะไรมากกว่าตรงความขัดแย้งเรื่องในอดีตที่เคยเกิดขึ้นมันก็เลยจางๆไป ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องมันเป็นเหตุผลง่ายๆเลยคนปัจจุบันที่มีอำนาจตอนนี้เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับคนรุ่นก่อนเลยคนรุ่นก่อนจะฆ่ากันตายจะอะไรแย่งสมบัติแย่งอะไรกันแล้วผมไม่เกี่ยวอะไรอะผมก็เกิดมาผมก็เห็นมันดีกันอยู่แล้วนี่แล้วก็จะไปโกรธเขาทำไมผมก็ไม่เคยคิดว่าคนเวียดนามจะหรือคนจีนมันจะทะเลาะกันเรื่องอะไรมันไม่เห็นมีเรื่องอะไรทะเลาะกันมีแต่คบกันก็ยิ่งรวยเนี่ยชื่อคลิปก็บอกอะคบกันแล้วรวยอะ แล้วอดีตนะเป็นมิตรรักกันมากนะสมัยโฮจิมินห์นี่โฮจิมินห์โตมาได้เพราะว่าจีนสนับสนุนงั้นโฮจิมินห์ไม่มีโอกาสหรอกเวียดนามเหนือขึ้นมาได้เพราะว่าโฮจิมินห์เนี่ยไปขอความช่วยเหลือจีนแล้วถ้าโฮจิมินห์ยังอยู่เนี่ยไม่มีทะเลาะกันไม่โกรธกันแน่นอนเพราะโฮจิมินห์รู้ว่าคนที่ทำให้เวียดนามเหนือขึ้นมาได้ก็คือจีนแล้วจีนก็แค้นมากเลยเฮ้ย อัวช่วยลื้อขนาดนี้ ทุกอย่างอ่ะมาจากอัวทั้งนั้นอ่ะแล้วลื้ออยู่ดีมาทรยศบอกว่าอัวอยากจะไปเป็นลูกน้องลูกสมุนสหภาพโซเวียตอัวไม่อยากเป็นลูกสมุนลื้อแล้ว เนี่ยมันทรยศชัดๆอ่ะมันหักหลังชัดๆอ่ะใครไม่โกรธอ่ะก็ต้องโกรธสิเพราะโกรธเสร็จแล้วกูได้ทีกูตบมันเลยอย่างเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดาไง
อืม
คือเรามองเบื้องหลังของมันว่าจีนเนี่ย ผิดตรงไหนในเมื่อช่วยเงินไปมหาศาลแล้วมันหักหลังเราอ่ะ
ค่ะ
มันไปลบมันไปคบกับเพื่อนที่เรียกว่าสหภาพโซเวียตที่เรากับมันทะเลาะกันอยู่เนี่ยมันเปลี่ยนค่ายอ่ะ เขาก็โกรธสิอันนั้นสมัยโบราณเนาะสมัย40 ปีก่อนเนาะแต่สมัยเนี้ย
ค่ะ
สหภาพโซเวียตกับเวียดนามก็ยังรักกันอยู่ปกติเนาะแต่จีนก็กับเวียดนามก็รักกันได้ไม่เห็นมันเป็นไรเลย นี่คือเหตุผลครับ
กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารการลงทุนจาก Trader KP กดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนพวกเรา